You spin my head right round, right round when you go down, when you go down, down.
Walk out the house with my swagger, hop in that window, I got places to go. People to see, time is precious, I look.
โอเคครับแหม เรามาอยู่กับเกมอ่า Tiny Thief อ่าอ่านนี้เปล่ายังไม่รู้เลยนะฮะ <laughs> โอเค วันนี้เรามาอยู่กับ เค เอ จี คุณ Channel นะฮะวันนี้เรามาอยู่กับเกมใหม่นะฮะโอเค เกมนี้แหละครับแป๊บนึงครับเบาเสียงก่อนนะฮะเพื่อ เป็นวิธีหนีตองนะฮะเอาปิดเสียงเลยนะฮะ โอเคครับขออนุญาตแป๊บเดียว โอเคมาแล้วนะครับเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าอ่าผมจะเล่นไปทีละชุดทีละชุดนะฮะก็คือคือถึงนี่นะฮะ นี่ถึงนี่เอาเฮียแล้ว <laughs> ไม่น่ากดเลยไม่แป๊บ เล่นอ่าเดี๋ยวเริ่มใหม่ก็ได้ครับอ่า อาจจะกระตุกหน่อยนะฮะไม่หน่อยแล้วมั้ง นะปรับ เอฟ พี เอส ยังไงเกมนี้ปรับไม่เป็น ช่างแม่งฮะ ก็แหลกๆหน่อยแล้วกัน มันแหลก ขออนุญาตแป๊บอีกแป๊บครับ นี่ฮะ <coughs> โอเค จะเล่นไปทีละด่านทีละด่านนะฮะ มันอาจจะแหลกหน่อยนะฮะไม่หน่อยแล้วอย่างเงี้ยไม่หน่อยแล้ว <laughs> ตึกตึกโอ้คนแหลกเลย ขนาดเกมอันนี้นะเนี่ยยังแหลก โอ้ย เล่นจริงๆนี่ไม่แหลกนะ ช้าๆ <laughs> แล้วก็ชัดๆนะฮะ จบแล้ว <laughs> อันนี้ด่านหนึ่งยังง่ายอยู่นะฮะยัง easy easy super easy อะไรประมาณนี้ โอเคด่านสองเลย มีกระรอกตัวหนึ่งเอ้ยมีไหวครับต้องไปทำลายครับอืม ง่ายๆครับด่านนี้ก็ง่ายๆอยู่นะฮะ โอเค ค่อยๆนะ <laughs> รู้สึกมันแหลกๆนะฮะ โอเค ดึงฮะดึง เอื้อผมได้เล่นมาแล้วก็เลยรู้อะไรบ้างนะฮะอ้าวทั้งครอบหัวนะฮะ โอเคเกมนี้ก็ใช้เมาส์เล่นนะฮะ ฮึบอ่าได้แล้ว โอเค นะฮะเหลือเหลือแต่ลงไป อ่าไอ้นี่ก็ยังออกไม่ได้ ตอนนี้จะออกได้เนี่ย นี่เสียงอะไร โอ้น่ะใหญ่เลยอย่างนี้ใหญ่เลย ปึ๊บลงเร็วๆครับ โอเค นี่ แป๊บนึง โอ้เสียงเกมนะอย่าสนใจมันเถอะ หักนิ้วหน่อยนะปวดนิ้ว ง่วงนะเพิ่งตื่นโอเค ค่อยๆเล่นนะฮะค่อยๆชิงช้า <laughs> ชิงช้าเข้าไป โอ้ยจะเสร็จเมื่อไหร่เนาะ โอเคต่อไปก็ มีทหารคนหนึ่งนะไล่ทหารก็เลยจับกระรอกนะเราก็ต้องไปช่วยผีเสื้อ กับกระรอกของเรา ช่วยกระรอกก่อนเลยครับอ่าไปเอากุญแจตรงนี้ นะฮะโอ้กระรอกมึง แน่มาก <laughs> อุ้ยลืมห้ามพูดคำหยาบ นะฮะทางมันโล่งๆมันเล่นง่ายๆไม่ไม่มีอะไรยากเลยฮะ ปึ๊บโอเค โอเคครับ แล้วก็ปล่อยมันลงมานะฮะ ปล่อยไปเลย นี่ครับค่อยๆนะฮะ สมบูรณ์แบบนะฮะ โอเคนี่ทหารแย่งผักผลไม้มึงอะไรเนี่ยเออ อันนี้ต้องมีหลบ ผมหลบมาสักครู่แล้วนะฮะไอทหารนี่จะเคาะสามครั้ง นะฮะเคาะสามครั้งมันก็จะหันมานะฮะหลักการเดียวกันเคาะสามครั้งมันก็จะหันไปนะฮะ โอเค มันไม่มีอะไรยากหรอกครับเกมนี้ นะเคาะหนึ่งสอง สาม แล้วก็ โอเคแล้วก็ค่อยๆขึ้นนะ <laughs> ยังช้าอยู่ ตรงนี้ก็ต้องมารอนิดนึง นะฮะกับการต้องการลงนะ โอเคผ่านแล้วครับง่ายๆครับจิบจิบนะฮะ โอเค เฮ้ย อย่าอย่าเชื่องช้า ต่อมาก็มีลุงคนหนึ่งนะฮะแคมเราก็ต้องไปแย่งคืนมาโอเคจบด่านนี้แล้วก็จะพอนะครับผม โอ้ยน่ากลัวครับน่ากลัว นึกว่าจะหันมาปวดหัวเลยนะฮะ โอเค ได้มาแล้วครับ หนึ่งอันนะฮะ โอ้ย ลงเร็วๆสิครับพี่โอ้ เกือบไม่รอดแล้วเมื่อกี้ เออมันให้เราอะไรเอาอะไรบ้างนะ กระรอก <laughs> เห็นง่ายๆเลยเว้ยปวดหัวเลย กลับมาหลบตรงนี้ เย็ดเค ไปสิพี่ไปเลยไปเลยไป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  เรียบร้อยครับไป โอเคครับ part นี้จบกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาต่อกัน part หน้าเอาวันละแถวๆไป นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปกันเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายนะฮะเจอกันคลิปหน้า โอเคครับ สวัสดีครับ ใครชอบกดไลค์อย่าลืมใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์นะครับ